หนังสือพิมพ์ภูทับเบิกโพสต์ภูมิปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการเพื่อลดโลกร้อนนำโดยนายพยัคฆ์จวนตรง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หมู่ที่ 7 บ้านนอเอขาชะโงกตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นายพยัคฆ์จวนตรง
วัตถุดิบจากถุงพลาสติก
ได้นำชาวบ้านเข้าร่วมการกำจัดขยะเพื่อลดโลกร้อน โดยการหยิบยกความรู้จากโครงการพระราชดำริพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 โครงการโคกหนองนำโดของภูมิปัญญาแบบเศรษฐกิจพอเพียงนำมาผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์แปรรูปรีไซเคิลถุงพลาสติกให้เป๊ะ นอนน้ำมันแก๊สโซฮอล์และน้ำมันก๊าซและน้ำมันโซล่าซึ่งใช้เป็นพลังงานรถเกษตรกรเช่นรถคูโบต้าหรือรถจักรยานยนต์ได้เหมือนน้ำมันทั่วไปในการผลิตคิดค้นและใช้การผลิตอุปกรณ์โดยวิธีการศึกษาคิดค้นด้วยความคิดของนายพยัคฆ์จวนตรง เพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการปล่อยทิ้งขยะให้มีคุณค่าลดโลกร้อนแล้วเป็นการกำจัดขยะถุงพลาสติกที่มีการย่อยสลายใช้เวลานานกว่า 50 ปีที่พี่น้องประชาชนนำมาจากการซื้อของใช้ให้เป็นประโยชน์และสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนในอนาคตต่อไปภาพข่าวหนังสือพิมพ์ภูทับเบิกโพสต์
ไปหมดเลยเดี๋ยวผมพา
รายงาน
นิดนึงครับพี่